วันนี้ยายเสริฐ จะมาทำ ซีฟู้ดนะครับ ปลาหมึก กุ้งก็มีหอยหวานนะนี่ หอยลาย นี่ครับผม เตรียมทำซีฟู้ดนะ เนี่ยรสเด็ดแล้วครับทำน้ำจิ้มอร่อยแน่นอน น้ำจิ้มก็ต้องพริกขี้หนู เนี่ยนะ
สี่
ยายเสริฐจะมา ทำน้ำจิ้มนะ
ทำน้ำจิ้ม หอย
น้ำจิ้มหอย
ปลา
นี่ครับยายเสริฐไปจ่ายตลาดมานะนี่ ปลาหมึกตัวใหญ่เลยเห็นไหมแล้วก็มีกุ้ง หอยหวาน หอยแครง แล้วก็มี หอยลาย ขาดหอยแมงภู่ครับแต่ว่าไม่สดเราเลยไม่ซื้อหอยแมลงภู่
หอยแมงภู่
วันนี้ยายเสริฐจะมาลวกหอยแครง แครงซื้อมาตัวใหญ่ๆเลยครับ ก็จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
เอาไว้ช่องฟรีซเหรอ
ก็คือนี่สูตรยายเสริฐนะครับอร่อยมากเลยนี่ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็โขลกกับ พริก พริกกะเหรี่ยงนะ นี่ใส่ไปเลย
ใส่น้ำตาลไป
มา
นี่สูตรยายเสริฐนะครับ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด
เอาสู้แล้ว
นั่ง นี่น้ำเดือด
เสร็จแล้วเนาะจะซื้อ
นี่เอาไว้
มะนาว
เนื้อมันจะเป็นกินได้นะครับ น้ำจิ้มสูตรยายเสริฐนะ
ใส่น้ำตาลปิ๊บ จิ้มได้เลยครับเปิดจิ้มเลยก่อน
มันจะ ผักเหรอ น้ำปลาจังไหม
เผ็ดเผ็ดเลย
โอ้ยน่ากินมากเลยครับเนี่ย
ไม่ต้องเผ็ด ใส่น้ำปลา
สูตรยายเสริฐนะ
บอก ใส่น้ำปลาอีกบ่
ใส่น้ำปลาจังไหม
เอาเปรี้ยวอีก พอแล้ว
พอนะ มะนาวก็น้ำเยอะมากเลยครับ
ดีแล้ว
เอานะครับ เดี๋ยวให้ลองเลยครับ นี่ลองตัวนี้
จะโทยไว้เนาะ
นี่ลองเลยอันนี้เสร็จลองเลย จิ้มเลย ได้ไหม
อร่อยอร่อย
จะ
เปรี้ยว
นะครับได้แล้วครับ นี่ครับ
ไม่หวานมากพอดีเลย
เนื้อมันจะแบบ เนื้อมันจะข้นๆนะ น้ำจะข้นๆกินได้เลยครับ จิ้มแบบกินได้เลย
นี่ก็ครับจ้ะ
สูตรยายเสริฐนะ
ต้นหอมโรย
นี่ครับใส่ตัวนี้นะใส่ตัวนี้ขนมเนี่ยไม่รู้ขนมอะไรเลย ขนมถั่วตัด
ขนม ถั่วตัดมันเป็นถั่ว
เนี่ยขนมถั่วตัด
ที่ออกถั่ว
อร่อยแน่นอนครับ เนี่ยแล้วก็โรย นี่
โอ้อร่อยมากเลย
นะสีน่ากินมากเลย โอเคครับ
อบปลานิลยายเสริฐ
ไป
ใส่เครื่องใส่ตะไคร้ใส่ข่าใส่ใบมะกรูด
วาง คุณ ไปวางคุณ
ใส่ขมิ้น เสียไอติมเปิด
นี่ นี่ครับ
อร่อย
โอเค เดี๋ยวจะพอละโอเค